สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆของยายเอ๋สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นคนนี้กลับมาแล้วนะคะ เอ๋ขอโทษนะคะที่หายไปนานมากๆเลยเพราะว่าเอ๋มัวแต่ติวเรื่องข้อสอบอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องยุ่งๆนิดหน่อยแต่ตอนนี้ปกติแล้วนะคะ และเอ๋ก็เรียนจบแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญเอ๋นะคะ แล้วก็ถ้าใครเบื่อหรือว่าใครไม่ชอบรำคาญก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ คือตอนนี้เอ๋จะพยายามทำคลิปวันนี้เอ๋ทำคลิปวันที่1วันที่ 11 เดือนธันวานะคะ ปี 2563 ค่ะ แล้วก็เอ๋จะมาทำอะไรรู้ไหมคะ วันนี้เอ๋จะมาทำอาหารทางบ้านเอ๋ค่ะ กับข้าวทางภาคใต้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเอ๋ทำอะไร เอ๋จะทำไอ้นี่ นี่นะคะ เอ๋มีใส่อันนี้ขมิ้นพริกนะคะ แล้วก็หอมแดง กระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แต่ใบมะกรูดยังอยู่ในช่องฟิตนะคะ ทุกคน เอ๋จะให้ดูอะไร เอ๋จะบ้านเอ๋ทางภาคใต้เขาเรียกห่อหมกปลา แต่ไม่ได้ห่อหมกเหมือนใส่กะทินะคะ ห่อหมกแบบบ้านๆดู เอ๋ได้ปลาซิวน้อยมา เอ๋ซื้อมาประมาณกิโลนึง65 โคนมั้งคะกิโลนึง นี่แหละค่ะ เอ๋ทำสะอาดแล้วนะคะ เอ๋ผ่าเอาท้องล้างเรียบร้อยรอทำอย่างเดียวค่ะ คือเอ๋คิดถึงทุกคนอยู่นะคะ เอ๋ก็เข้าไปดูทุกคนอยู่แต่เอ๋ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะคนเก่าๆที่เอ๋เคยติดตามและที่เอ๋คุยไลฟ์ด้วยกันเอ๋ยังรักทุกคนอยู่นะคะ แต่เอ๋ไม่มีเวลาจริงๆ เอ๋มันมีแหละค่ะแต่ว่าเอ๋ยังไม่อยากเอาสมองมาทำตรงนี้เพราะเอ๋ต้องพยายามให้จบก่อน แต่ตอนนี้เอ๋จบแล้วนะคะ แต่เอ๋จะไปเรียนสายอาชีพเพิ่มเติมนะคะ มาค่ะ มาดูกันว่าเอ๋ใส่อะไรบ้าง วันนี้เอ๋ไม่ได้ไปไหน คุณสามีก็ปวดหลังอยู่บ้านนะคะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เกะกะหน่อยอีกแล้วก็กกกักขบกับยายเอ๋อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายเอ๋จะหั่นตะไคร้ใบข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวตะไคร้จะไปเอาครกเอ๋ก็พร้อมแล้วนะคะ นี่ดูนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ เอียงเอียงนิดก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ตะไคร้กระเทียมเอ๋จะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากระเทียมมันเฝื่อนนะเอ๋ใส่เยอะแล้วกระเทียมจีนนะคะ ถ้ากระเทียมบ้านเราใส่สักหัวก็ได้สองหัวก็ได้นะคะ แต่นี่เอ๋ใส่ประมาณ3 กลีบนะคะทำห่อหมกแบบบ้านบ้านนอกนะคะ ที่เอ๋เรียกห่อหมกเพราะอะไรแม่แม่เรียกค่ะ แต่ไม่ได้ห่อหมกใส่กะทินะ อันนี้คือใส่เครื่องอย่างเดียวแล้วก็เอาไปคลุกคลุกเข้า แล้วก็ห่อใบตอง หรือไม่ก็ห่อใบขมิ้น แม่เคยทำให้เอทานนะคะ ตอนที่เออยู่สุราษฎร์อะค่ะ นี่นะคะ มือเอล้างสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เอ๋จะใส่ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ แป๊บหนึ่ง เอ๋หยุดก่อนนะคะ หยุดตรงไหน หยุดตรงไหน หยุดตรงนี้ มาค่ะ หั่นกันค่ะ แต่เอ๋ต้องหั่นตะไคร้ก่อน เพราะต้องใส่ตะไคร้ก่อน ต้องใส่ตะไคร้เยอะๆ นะคะ ห่ออันนี้มันจะอร่อย ห่อปลาค่ะ อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ ตะไคร้จะเยอะมาก มันจะหอมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะทุกคน นี่เอ๋ได้ตะไคร้ของที่นี่นะคะ เพราะว่าเผอิญไปเจอที่ร้านแขกให้เพื่อนซื้อมาฝาก ปกติตะไคร้เอ๋หมดตู้แล้วอะ เอ๋เป็นคนกินตะไคร้เก่งมากค่ะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อและ อย่าเพิ่งแอนนี่เอ๋นะคะ เพราะว่าเอ๋นั่นจริงๆ ค่ะ เอ๋ห่างหายไปนานมากประมาณ 3 เดือนนะคะ เอ๋ก็ไม่ได้ลงอะไรเลยค่ะ คลิปมามีอยู่นะคะ และอีกอย่างปีนี้เอ๋ไม่ได้ไปเก็บเห็ดค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันติดโรคโควิดอะค่ะ เอ๋ก็เลยไม่ได้ออกไปเก็บเห็ด ก็เลยไม่ค่อยมีเห็ด มีคลิปเห็ด แต่มีอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ มีอยู่บ้าง เดี๋ยวเอ๋จะลงให้ดูนะคะ คลิปเก่าๆ อย่าเพิ่งรำคาญและอย่าเพิ่งเบื่อยายเอ๋นะคะ เดี๋ยวเอ๋จะพยายามถ่ายให้ดู ว่าเอ๋ทำอะไรบ้างช่วงนี้ เอ๋แบบอยู่บ้าน เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วค่ะ แต่ลูกชายเอ๋ก็ไม่ยอมขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียน เขาก็ปั่นจักรยานไปนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 1 องศา 2 องศา เขาไม่สนใจเลยค่ะ เอ๋จะห่อสักครึ่งหนึ่งนะคะ ทำครึ่งเดียวเพราะนั้น 1 กิโลนะคะ เอาขี้เอาอะไรออกแล้วน่าจะเหลือประมาณ 9 ขีด เอ๋ก็จะเอาไว้แกงเหลืองทางภาคใต้ เดี๋ยวเอ๋จะมาทำให้ดูนะคะ เอ๋จะโรยมะละกอกัน จะแกงใส่มะละกอนะคะ แต่ตอนนี้เอ๋ขอกินห่อหมกอันนี้ก่อน เอ๋จะใช้ห่อ ใช้เอากระดาษอันนี้ห่อนะคะ ทุกคนนี่ เอ๋เอากระดาษอันนี้ห่อแล้วก็เข้าตู้ เข้าเตา เข้า ไม่ใช่เตาตู้อบนะคะ เข้าเตาผิงของเอ๋ค่ะ เอ๋จะมีครีมอยู่ มีครีมย่างปลาอยู่ค่ะ มีเหล็กปิ้งปลาอยู่นะคะ เดี๋ยวมากันต่อค่ะ นี่ค่ะ มันจะมืดๆ หน่อยนะคะ ย้ายถิ่นฐานมาโขลกข้างล่างนะคะ เนี่ยอากาศช่วงมันประมาณเกือบเที่ยงแล้วมั้งค่ะ เอ๋ก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ เอ๋จะโขลกแบบนี้นะคะ ส่วนมากเครื่องแกงเอ๋ทำเองนะคะ โขลกเองหมดเลยค่ะ ข่า ตะไคร้ ขมิ้น พริก หอม กระเทียมนะคะ เอ๋ใส่พร้อมกันไปเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องอันนี้เราตำละเอียด หยาบ ไม่ใช่ ไม่ละเอียดมากนะคะ เอาหยาบๆ ค่ะ ละเอียดมากก็ไม่อร่อยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เกือบละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า โขลกค่ะโขลก เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เออาจจะไม่เอาเข้าเตาอบก็ได้ค่ะ อาจจะไม่เอาเข้าเตาผิง อาจจะใช้วางในกระทะแล้วปิดฝาครอบเอามันจะดีกว่าค่ะ พริกอะ เพื่อนๆคะเวลาซื้อพริกแห้งหรือว่าเอาพริกแห้งมาจากประเทศไทยอะค่ะ โอ้ยแต่เพื่อนๆก็ไม่มีเตาผิงเหมือนเอเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีเตาผิงเหมือนเอก็ดีแหละ เนี่ยค่ะ เอทำยังไงรู้ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เวลาเอเอาพริกแห้งมานะคะ เนี่ย เอเอาใส่ที่ผึ่งไว้บนเนี้ยค่ะ มันก็จะกรอบหมดเลยนะคะ แต่อันนี้เอคั่วไว้ทำน้ำพริกตาแดงนะคะ เนี่ย ไว้คั่วแล้วพริกเออันเนี้ยเอคั่วแล้วหอมแล้ว แฟนเอเป็นคนชอบกินพริกป่นมากๆ เอก็ต้องปั่นใส่ไอ้นี่ไว้เก็บไว้ให้แฟนขวดโหลอะค่ะ เพราะว่าเอปั่นครั้งหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงนะหมดแล้ว นิดๆนิดๆแต่มันหอมนะคะ เอาให้กรอบหอมเลย เนี่ยพริกมันก็จะกรอบแบบนี้เลยค่ะ แล้วพี่เพื่อนๆก็เอาใส่ขวดโหลนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวใส่ขวดโหลเนี่ยเก็บไว้ได้เป็นปีกรอบตลอดนะคะ แต่ถ้ามันเพื่อนๆกลัวไม่กรอบ เพื่อนๆก็เอามาผึ่งใหม่ได้ค่ะ นี่แหละค่ะที่เอเก็บพริกแห้งไว้ได้นานๆ เอามาทีละกิโล2 กิโล เอเอามาจากเมืองไทยนะคะ มาโขลกกันต่อนะคะ ทุกคนค่ะ เอมีพริกแห้งกินทั้งปีนะคะทุกคน เดี๋ยวมากันต่อ ถึงขั้นตอนที่ใส่กะปิแล้วนะคะ นี่ค่ะกะปิเอให้ดูเอใส่กระปุกแบบนี้ไว้นะคะ อันนี้เอจะให้เพื่อนๆดูนะคะ กะปิ เอใส่สักขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นกระปุกกับ กะปิกุ้งล้วนๆนะคะ ทุกคนนี่ดูกะปิ เอทำเองนะคะกะปิอันเนี้ยกะปิกุ้งล้วนๆเนี่ยเอใส่กระปุกไว้ สีมันอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ ทุกคนเอ๊ะทำไมมืดจังเลย มืดเหมือนยายเอเลยอะ ดูเห็นไหมคะ นี่ค่ะกะปิยายเอนะคะ นี่ค่ะ ชัดไหมคะ นี่ยายเอทำเองนะคะ แล้วยายเอก็แบ่งมาจากไหใหญ่ แล้วมาใส่ไหนี้ไว้กระปุกนี้ไว้นะคะ ทุกเครื่องแกงทุกอย่างต้องใส่กะปินะคะ ทุกคน นี่ค่ะเอจะโขลกต่ออีกแป๊บนึงแล้วก็จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน คนจ๋าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าหยาบขนาดไหน ข่าตะไคร้ขมิ้นพริก แต่เอไม่ได้ใส่พริกไทยนะเนี่ยใส่พริกไทยสักนิดก็ได้ แม่ใส่พริกไทยอยู่เอลืมนะคะเนี่ยพริกไทยดำนะคะทุกคน เอลืมพริกไทยดำนะคะ ขอโทษจริงๆ เอใส่สักขนาดนี้นะคะนี่ ประมาณปลาย ประมาณช้อน ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ เอก็เนาะลืมไปได้ยังไงนี่ นี่โอเคเรียบร้อยมันยังไงมันก็หยาบๆเคี้ยวโดนด้วย แซ่บแล้วทีนี้อร่อยแน่ เผ็ดตามสไตล์ยายเอ๋แล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอจะมาให้ดูขั้นตอนการคลุก เนาะ นี่นะคะทุกคน ได้ยินเสียงเอไหมคะเพราะเออยู่ห่างโทรศัพท์นิดนึง นี่ปลา นะคะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเอจะแบ่งครึ่งนะคะทุกคน เอจะเอาไว้แกงเหลืองเดี๋ยวเอจะแบ่งใส่นี่เลยนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นเพราะเป็นชามแก้ว ทุกคนเห็นอยู่ เอาไว้แกงส้ม อันนี้ห่อ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็นี่เหลือ ครึ่งตะแกรง เอาไว้แกงเหลืองค่ะ แล้วนี่นะคะเครื่องเอจะใส่หมดเลยนะคะที่เอโขลกมาเนี่ยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันจะได้เข้มข้นค่ะ แต่อาจจะเผ็ดหน่อย นี่นะคะ คลุกค่ะคลุกคลุกสากลงไปด้วยนะคะ อุ้ยมันเยอะเกินไปอาจจะไม่หมดค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่นะคะแล้วเอก็คลุก นี่นะคะทุกคน คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเอจะปรุงอันนี้ใบมะกรูดนะคะนี่หั่นแล้วเรียบร้อยใส่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ทุกคนเห็นนะคะเพราะว่า เอไอ้นี่นี่เห็นไหมโอ้ยเบี้ยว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 โอ้ยขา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  นี่นะคะเอจะคนให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเอจะปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำปลา นี่เอใช้น้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยค่ะทุกคน น้ำปลาเมกะเชฟเมกะเชฟนะคะเมกะเชฟนี่ แล้วก็ใส่ลงไปอีกเอทำอะไรรู้ไหมคะ ใช้ตามใจฉันนะคะสูตรของเอเองค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยโอ้ยใส่ไปหมดนี่แหละเครื่องจะได้คลุกข้าวกินด้วย ไม่ต้องไประแวงไม่ต้องไปเก็บกันแล้วมันจะอร่อยดีอีตรงเครื่องเยอะๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนะคะล้างครกนิดนึงเอาน้ำล้างครกใส่ลงไปด้วย น้อยเกินไปอีก นี่ค่ะ แล้วก็ ล้างค่ะคุณแม่บอกว่าความอร่อยอยู่ตรงก้นครกนะคะ ทุกคนจ๋าเอ๋อยู่ที่นี่เอ๋ตำเครื่องกินเองนะคะ พริกพลึกคั่วเองหมดทำเองหมดเลย นี่ค่ะทุกคน นี่แล้วก็คลุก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 เอ๋ขี้เกียจใช้มือนะคะเพราะมันแสบค่ะ อุ๊ยขอโทษนะคะกิ้งกังกิ้งกังหนวกหูรำคาญไหมคะ คุณคะขอบคุณมากมากนะคะสำหรับกำลังใจและรักเอ๋อยู่นะคะ แล้วก็ที่เข้ามากดติดตามและกดดูเอ๋นะคะ ถ้าไม่ชอบอะไรก็ผ่านไปเลยค่ะทุกคนไม่ต้องมาเหนื่อย ไม่ต้องมา เบื่อฟังยายเอ๋บ่นพล่ามอยู่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวแตะลิ้นดูหน่อย เพื่อนๆค่ะพริกหก เผ็ดมากเดี๋ยวนะคะ ใส่รสดีนิดนึง อุ้ยอร่อย รู้สึกว่าอร่อยเข้าท่าเลยค่ะ รสดีหน่อยนึงแล้วก็เอ๋ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ น่าจะน้ำปลาอีกสักนิด เพราะมันยังจืดอยู่เลยค่ะทุกคนเอาน้ำปลาอยู่นี่วิ่งไปหาที่ไหน นี่แล้วก็คลุกไปให้มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเอจะห่อนะคะเอจะทำ2ห่อนะคะถ้าห่อเดียวเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ค่ะ มันจะกินไม่หมดนี่อุ้ยคิดถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ นี่เดี๋ยวจะห่อให้ดู ใครอยากจะกินกับยายเอก็มาหายายเอนะคะสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นเนี่ยปลาซิวคล้ายๆปลาบ้านเราเลยแต่ว่านี่มันเป็นปลาทะเลนะคะ คุณสามีจะรำคาญเอ๋เปล่าไม่รู้บ่นอยู่ได้เนี่ย บ่นอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะเอาเห็นไหมเห็นไหม บกเขมรตีลังกาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเอจะห่อให้ดูนะคะ เอก็จะ นี่หาถ้วยแบบนี้นะคะแล้วก็ เอาวางลงไปเลยค่ะ ปุ๊บปุ๊บลงไปนะคะแล้วก็ ตักให้มัน balance กันนะคะทุกคนค่ะให้มันเข้ากัน2ห่อ นี่ค่ะ นี่ได้แล้วน่าจะ2ห่อละ นี่นะคะทุกคนจ๋าเครื่อง เดี๋ยวใส่เครื่องเอาห่อนี้หน่อยเดี๋ยวเครื่องไปล้ำไปเยอะอยู่ในห่อที่2นะคะ นี่โอเคค่ะทุกคน ถ้าทางภาคเหนือเขาเรียกแอปปลาน้อย หรือเคยไปอยู่ภาคเหนือแต่ว่าเขาจะใส่เครื่องจะไม่คล้ายกันนะคะ จะไม่คล้ายกับเอ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็มา แบแบออกนะคะแล้วก็ประกบค่ะ ปึ๊บ ชุบเลยนะคะห่อฟอยล์นี่แหละค่ะไม่เป็นไร แต่ห่อฟอยล์อันนี้ทุกคนพอห่อสุกแล้ว ทุกคนจะต้องแกะเอาเทใส่อุ่นนะคะ หรือไม่ก็เอาเข้าช่องเย็นไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามันหายร้อนแล้วมันจะทำ ปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อ พุงต่อไส้เรานะคะ ต้องเอาออกบอกว่าพอมันเย็นแล้วเราก็เทใส่ภาชนะอื่นไว้อุ่นนะคะ แล้วเอ๋ก็ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเอ๋กำลังจะเอาใส่กระทะนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกคน เอ๋ใส่กระทะอบไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ นี่นะคะ เอ๋หมักแล้วเอ๋มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่แล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นห่อที่สองนะคะ bye bye ค่ะทุกคนรักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกคนยังไม่ทิ้งสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นคนนี้นะคะ ยายเอ สาวใต้ในเดนมาร์กไปก่อนนะคะคน รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ รักทุกคนค่ะ bye bye เจอกันค่ะ